นี่ก็เป็นศูนย์ซูซูกิที่อยู่ใน เมืองโอซาก้านะฮะ ส่วนข้างหน้าเรานะฮะก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเอนิออสนะฮะ ก็แบรนด์นี้นะฮะก็ไปทำตลาดใน บ้านเรานะฮะเป็น น้ำมันเครื่องนะฮะ ก็จะมีสาย ห้อยลงมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรางรถด้วยนะคาร์วอชแล้วก็ มี กาลาดและมีมีเป็น ซ่อมรถนะฮะ เปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่อง สำหรับวันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทาง กลับ กรุงเทพนะฮะ ซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่โอซาก้านะ วันนี้ฝนตกพอดีเลย วันที่ผ่านมาเราไม่เจอฝนนะที่อยู่ เกียวโตหรือว่าโอซาก้านะ เราจะเจอฝน อยู่นิดนึงที่ โกเบ แต่นิดเดียวจริงๆเราไม่ได้ฝ่าฝนด้วยมันตกมานิดเดียวตอนที่เรากินสเต็กอยู่ ตอนนี้วันกลับก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่า มันเป็นวันที่เราจะกลับพอดีแล้ว ฝนก็มาตก คือช่วงอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวมันก็คงไม่สนุกอ่ะวันนี้ กำลังตกปล่อยๆจริงๆมันตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ นี่เรากำลังจะนั่งรถ เมโทรนะฮะรถไฟฟ้าไปที่นัมบะไปฝากกระเป๋า ไฟของเราวันนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะฮะ หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งประมาณนี้ เดินทางกันนะฮะ เราไปนันไคไลน์ and Airport Line นะฮะ ขึ้นไปอีกนะฮะนันไคไลน์ Airport Line นะฮะ ตอนนี้เราก็รอรถไฟ นันไคนะฮะเพื่อที่จะนั่งไปที่คันไซ Airport นะฮะ ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะฮะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะครับ ขบวนนี้นะฮะที่เราจะกลับที่คันไซ Airport นะฮะได้มาจอดแล้ว
On the way, we will be making brief stops at Shin Imamiya, Tengachaya.
ถึงแล้วฮะ หลังจากที่เราลงรถนันไค airport มานะฮะ เราก็มาลงเลยทีเนี้ยมันจะเป็น Terminal หนึ่งนะฮะ ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์หรือว่าขึ้นบันไดเลื่อนมานะครับ ถ้าแอร์เอเชียนะฮะ มาที่ Terminal One นะฮะ สำหรับท่านใดที่จะเดินทางกลับประเทศไทยด้วยสายการบิน เอเชียนะฮะ เราต้องมาที่ Terminal One หรือว่า Terminal หนึ่งนะ แล้วก็มา ขึ้นตรง สี่ เอฟ นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่อง Fast Track นะฮะ International Departure นะฮะ นี่เลย สี่ เอฟ นะ สี่ เอฟ นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเลย อันนี้เป็น Fast Track ซึ่งเราจะขึ้นไปถึงชั้นสี่เลยนะฮะ เนี่ยนะฮะ เราขึ้นมาถึงใช่ไหม เราเข้ามาเลย ข้างในเนี่ยก็จะ มีเคาน์เตอร์นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอาคารที่อาคารหนึ่งนะฮะของสนามบินคันไซนะฮะ ซึ่ง อ่าพอเราเดินเข้ามาใช่ไหม มันก็จะมีเคาน์เตอร์ ของสายการบินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคาเธ่ย์แปซิฟิกนะฮะ ส่วนเอเชียของเราเนี่ยจะอยู่ที่ เคาน์เตอร์ A นะฮะ มันก็จะมีหลายๆสายการบินนะ น่าจะเป็น เอเชียนาแอร์ไลน์เอมิเอติฮัด แล้วก็สายการบินเกาหลีนะฮะ วันนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะนะ เป็นคนเกาหลีแล้วก็คนจีนนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ row A นะฮะ row A เนี่ยก็จะเป็น Air Asia ก็จะไล่มาเรื่อยๆนะฮะ มี Air Asia B Jetstar B อีกก็ Air Macau นะฮะ เราจะไป Air Asia ก็ใหญ่มากเลยนะฮะ เมื่อกี้นะฮะ เราเคลียร์กระเป๋าเราใช่ไหม เข้าไปได้เลยมั้ง จุดนี้ก็จะเป็นจุด repack area นะฮะ เราก็มาดูนะว่ามีอะไรบ้างที่เขาห้ามเอาขึ้นเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีที่ชั่งกิโลด้วยนะ เราสามารถที่จะมาเช็คได้นะครับ แล้วก็เอามาชั่งดูว่าสิ่งที่เราจะเอาขึ้นเครื่องในน้ำหนักเท่าไหร่ แอร์เอเชียตอนนี้คนก็กำลังเช็คอินเพื่อจะขึ้นเครื่องของแต่ละสายการบินนะฮะ ที่สนามบินคันไซโอโซโอซาก้านะฮะ เราก็ผ่านตรวจคนเข้าเมืองออกมาแล้วนะฮะ โหลดกระเป๋าตรวจกระเป๋าตรวจคนเข้าเมือง ผ่านศุลกากรเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าดิวตี้ฟรีนะฮะ ดูดิ ดิวตี้ฟรีสนามบินคิดนะฮะ สนามบินคันไซนี่แตกเลย ทั้งเกาหลีทั้งจีนนะฮะ แล้วก็บวกที่ไทยเข้าไปด้วย โอ้เยอะคนเยอะมากๆนะฮะ อันนี้ประมาณสี่โมงกว่านะ เยอะมากๆเลยจบแล้วนะฮะสำหรับทริปคันไซของเราในครั้งนี้นะฮะ อ่านี่สำหรับวันสุดท้ายของเรานะ ฝนตกช่ำเลย ยังโชคดีเป็นวันที่เราเดินทางกลับนะฮะ เพราะว่าอ่าเรามาอยู่ เจ็ดแปด วันเนี่ย เราไม่เจอฝนเลยมาเจอวันสุดท้ายก็คือวันกลับวันนี้นะฮะ วันนี้สนามบินคันไซโซนอ่าดิวตี้ฟรีนะ คนเยอะมากนะฮะ ทั้งเกาหลีทั้งคนจีนนะฮะ ทั้งเข้าช็อปแบรนด์เนมโหคนเกาหลีคนจีนนี่รวยมากนะฮะ รวมถึงคนไทยด้วยฮะ ก็เจอบางส่วนนะฮะ แต่คนจีนกับเกาหลีนี่เยอะมากนะฮะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับทริปนี้นะฮะ ก็เป็นทริปที่อ่าช่างมาเที่ยวส่วนตัวนะฮะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ ถ้าชอบไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ